การบูรณะปราสาทเมืองต่ำในส่วนอาคารที่สร้างด้วยหินทรายโดยวิธีอนัตติโลซิส เป็นการรื้อถอดชิ้นส่วนของเดิมลงมาจนถึงฐานราก แล้วเขียนรหัสกำกับไว้ทุกก้อน รวมทั้งชิ้นส่วนที่พังลงมาทำบันทึกไว้ในแผนผัง จากนั้นเสริมความแข็งแรงของฐานรากโดยบดอัดดินและเสริมด้วยคอนกรีตเสริมเหล็ก แล้วจึงนำชิ้นส่วนกลับมาเรียงประกอบเข้าที่เดิมตามแผนผัง ส่วนทับหลังยกไปติดตั้งที่เดิม โดยหล่อคานคอนกรีตรับน้ำหนัก และสกัดหินเป็นเสาแปดเหลี่ยม รองรับทับหลัง ในกรณีที่ไม่มีเสาเดิมเหลืออยู่ การบูรณะรวมทั้งปรับปรุงภูมิทัศน์ปราสาทเมืองต่ำ แล้วเสร็จในพุทธศักราช 2539 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินทรงเป็นองค์ประธานในพิธีเปิดอย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ 10 ตุลาคม พุทธศักราช 2540 กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย